แต้มที่สองของมือครับแต้มหกสิบเอ็ด ตัวหมายขาหัวหาร้อย ขันแล้ววันเย็นก็เดี๋ยวขีดถอนเมีย ตามนี้ครับผม สองตัวครับ ร้อยครับ แต้มหกสิบ หูขึ้นครับตัวนี้ ผมใส่บ่วงข้างเดียวนะครับเนาะ โอ้งามงาม ใส่บ่วงข้างเดียว มันเข่าไปข้างหลังครับ สวาสี สวาสีนั่นให้นะครับ กล้องครับ โอ้ หนุนคู่ดีขนาด กับผมลู่ขึ้นกะคัก แต้มที่สองของมือครับแต้มหกสิบเอ็ด ตัวหมายหัวหาร้อย ขันแล้ววันเย็นก็เดี๋ยวที่ถอนเนี่ย ตามนี้ครับผม เรียบร้อยวันเย็นแต้มหกสิบเอ็ด ตัวหมาย ค่าหัวห้าร้อย ติดนิ้วครับ ที่เห็ดดีแต่ว่า มักตะมูเรียนนั้นหันนี่ละ วันเย็นแต้มหกสิบเอ็ดครับ ได้ดีนกตัวนี้ถึกคนสั่งมาต่อให้นะครับตัวหมาย เรียบร้อยครับ ค่าล่มดีคู่จัด